ผลไม้แปลกที่เขาว่าปอกออกมามีกลิ่นทุเรียนนิดๆนะครับเนี่ยผมเอามาปลูกที่สวนป่าผลไม้อินทรีย์ของเอิร์ธสดชื่นต้นข้างหลังนี่แหละเนี่ยนะครับแล้วเราก็มาดูกันว่านี่เขาบอกว่าปอกออกมานะลูกมันใหญ่ แล้วปอกออกมานะ บางสีบางสันเนี่ยจะมีกลิ่นของทุเรียนอยู่นี่เวลาทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้เวลาปอกมันจะได้ออกมาหนึ่งลูก นะครับแล้วลูกใหญ่บางสีบางสันนะมีกลิ่นผมเคยกินที่มีกลิ่นทุเรียนนิดๆก็สีนี้มันจะมีหลายสีเลยมันมีสีเขียวสีเหลืองสีม่วง สีออกแดงๆอันนี้ออกเป็นสีม่วงแดงเนาะแล้วลูกใหญ่มากให้คุณตากล้องเลยครับ แล้วก็ หวาน ใช่ไหมคุณตากล้อง หวานเดี๋ยวเอาไปฝากแม่ที่บ้านโอ้ย ลงท้องครับ เนี่ยคือต้นอยู่ข้างหลังแต่ว่าแมลงก็ชอบมากินอยู่แต่เราก็ปลูกธรรมชาติปล่อยใช้วิธีการคือปลูกแบบผสมผสานหลากหลายทีเนี้ยเวลาเราเห็นแมลงมากินอย่างนี้บางทีพอเราเห็นเพลี้ยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเต่าทองเต่าทองก็จะมากินเพลี้ยต่อมาเราก็เจ้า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 เนี่ยนะที่บินเจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยต่อมาก็จะมีนกหลากหลายตอนหน้าหนาวเนี่ยก็มีนกอพยพมากินแมลงมันก็เป็นวัฏจักรไปดูอยู่ปลูกต้นไม้ได้คนละต้น2ต้นนะครับช่วยกันลดภาวะโลกร้อนครับขอให้ทุกคนสดชื่น